นี่เด้อครับ FC บ่าวก่องก๋อยใส่ให้เบิ่งนะครับ เหยื่อห้ำครับผม ใส่หนูท้องขาวเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่าวก่องก๋อยพามาใส่หนูท้องขาวครับผม นี่ครับ หาหม่องก่อนพี่น้อง ขากล้องก็ลืมมามาแท้กันนี่ แย่แล้ว FC บ่เห็นดอกเนี่ยนะ บ่เห็นวิธีการใส่ดอก โอ้ แต่ดีตัวละพี่น้อง มันต้องเที่ยวนี่แหละผมว่า หนูท้องขาวครับผม นี่ครับผม กินข้าวละ คอยสิมาดูครับผม มาใส่ไว้แต่เว็นเลยพี่น้อง ที่การห่างพี่น้อง แข็งแข็งแห้งพี่น้องเลย ครับผม นี่ครับผม อันนี้มือนี่เจ็บเท่าใดพี่น้อง นี่ครับ FC ผมมาใส่กับหนูท้องขาวด้วยครับเด้อ หากินหาอยู่ครับผม ตามที่ทานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง นี่ครับผม เอาห้ำอ้อยจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ เอาละครับ FC เอาส่ำนี้นะครับเด้อ กะมื้อเช้าคอยลุ้นกันครับผม ผมบ่มีมือถือครับผม บ่มีมือกล้องครับผม บ่ได้เอาขากล้องมานำ คอยมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนครับผม เช้ามื้อนี้บ่าวก่องก๋อยเนี่ยมายามกับแล้ว บ่มีมือถือกล้องก็เลยยามก่อนครับพี่น้อง นี่ กับฟ้าผ่าตั้งบักหลายเลยพี่น้อง 30 40 แต่หนูท้องขาวตัวเดียวพี่น้อง หนูท้องขาวตัวเดียวครับผม ข้อเลยพี่น้อง หนูขาวตัวเดียว พี่น้องเอ๋ย นี่หนีบเลยพี่น้อง กับโบราณ กับผ้าผ่าเพิ่นเอิ้น นี่พี่น้อง ใส่ออกเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าผ่าพี่น้องเอ๋ย หนูท้องขาวออกก่อนพี่น้อง นี่ครับ ตัวเดียวโคโล ตัวเดียวโคโลพี่น้อง หากินกับพ่อซ้ำนั่นแหละ ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย กับตั้งบักหลายพี่น้อง กับฟ้าผ่าของบ่าวก่องก๋อย บ่ถืกพี่น้อง บ่มีหนูครับผม หนูก็บ่ค่อยเที่ยวพี่น้องเอ้ย ไม้ก็เป็นตะคืออยู่พี่น้อง ในป่าขวางทาง ไปพี่น้อง เอาขึ้นรถซะพี่น้องเอ้ย บาดนี้เขามาชมคลิปนี้ก็อยากสั้นแน่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาค่อยสิได้กลับบ้านก่อนบาด โอ้ย ดีละ หนูก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง หนูท้องขาว นี่ก็กลางหลังพี่น้อง เป็นตะคืออยู่ เป็นตะมีหนูมีในหดบ่มีพี่น้อง ทางคนหน้าบ่าวก่องก๋อยเองครับผม อ่ะ เอาซ้ำนี่ก่อนครับผม ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ขอสวัสดีครับ